สวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับจะมาพาไปชมบรรยากาศครับท้องทุ่งบ้านเฮาครับเบิ่งดอกสะแบงดอกชาดนำกันครับงามหลายครับ มาติดตามชมได้แล้วครับ
นี่แหละครับงามหลายครับ หน้าแล้งแถวบ้านเฮาบ่มีดอกจานครับ จะมีดอกสะแบงครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆให้เบิ่งอีกครับ งามหลายครับงามหลาย ส่วนนี้ก็ดอกชาดครับ ดอกสาดครับดอกสาดนี่มันจะดอกใหญ่กว่าดอกสะแบงครับ แต่ว่ามันจะบ่เป็นดอกบ่เป็นที่คือดอกสะแบงครับ เป็นความสวยงามของ คนละแบบครับงามคนละแบบครับ ครับไปซูมให้เบิ่งครับ อีกแล้วครับตัวน้อยๆก็มาเอาตัวนี้แหละครับเล่นบักหมุนกันครับ มาเอาหน่วยบักสาดนี่แหละครับ งามครับธรรมชาติบ้านเฮาครับ มีโอกาสได้เห็นเด้อครับไผ บ่ได้มาย่างเลาะทุ่งเลาะท่านี่ครับ บางทีก็บ่มีครับ แถวเฮามันจะบ่มีดอกจานครับจะมีดอกชาดกับดอกสะแบงนี่แหละครับ มันคือบรรยากาศ ธรรมชาติของบ้านเฮาครับ
ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวในด้วยครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอ มีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ